สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้จะมาสรุปสั้นๆอีกครั้งครับ แผนการโอนเงินส่วนต่างข้าว เข้าบัญชีธกสให้กับเกษตรกรชาวนา ของธนาคารธกสครับ เมื่อ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติ งบประมาณเพื่อจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวเพิ่มเติม เพื่อให้เพียงพอจ่ายเกษตรกรชาวนาครับธกสก็ได้กำหนดแผนการโอนเงินนะครับ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จะมีการโอนเงินให้กับเกษตรกรชาวนา เงินส่วนต่างข้าวงวด หนึ่งถึงเจ็ด ครับ วันที่ เก้า ธันวาคมจะโอนงวด แปด ครับ ซึ่งขณะนี้งวด แปด ยังไม่ได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับ ประกาศวันที่ สาม ธันวาคมนี้ พี่น้องเกษตรกรก็คอยดูว่าวันที่ สาม ธันวาคม ผู้ที่อยู่ในงวด แปด ก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคมนั้นจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ สรุปสั้นๆนะครับ เจ็ด แปด ธันวาคม ธนาคารธกสจะเริ่มโอนเงินงวด หนึ่งถึงเจ็ด ครับ และวันที่ เก้า เริ่มโอนเงินส่วนต่างงวด แปด ครับ สวัสดีครับ